โอ้โหคุณบัวทอง โอ้โห โอ้ โอ้มีเพื่อนด้วยนู่น อ่าคุณบัวทอง อ่ามีเพื่อนมีเพื่อนอยู่นะคะนี่ อ่าไม่ต้องห่วงแม่หนูมีเพื่อนนะคะกลางวันนู่นจ้ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะ คุณบัวทอง กลมละกลมแล้วกลมขึ้นแล้ว ตั้งแต่มีผลไม้รอบค่ำนี่รู้สึกว่าคุณบัวทองจะกลมขึ้นนะ ท้องเป็นฟุตบอลเลย บรรยากาศตอนเช้าเช้าสวยงามสวยงามจ้ะ โอ้อันนี้จ้ะ ตอนเช้านะคะ พามามัดที่นี่ก็มี อาหารมาให้น้องนะคะ นี่คนหญ้าคนอ้อยนะคะ มีอ้อยนะคะมีต้นอ้อยต้นหญ้าจ้ะหญ้าในเปียกับอ้อยจ้ะ นี่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมคุณบัวทองเรียบร้อยโอ้ทำไมลูกสาวแม่คุณแม่คุณลูกบ้านนี้เรียบร้อยจ้ะข้างๆทางนู้นโรงเรียนนะคะ คุณครูตอนเช้าๆอย่างนี้คุณครูอบรมนักเรียนก็ได้ยินมาถึงแม่บัวทองนะคะ แม่บัวทองว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมหนูเรียบร้อย โอ้มีเพื่อนด้วยอาจารย์ไม่เหงาด้วยนะคะนี่จ้ะ ทั้งไม่เหงานะคะทั้งได้ความรู้ทั้งไม่ไม่เหงานะจ๊ะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์จ้ะนนเพื่อนจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูเพื่อนแม่บัวทอง พาพาไปดูเพื่อนแม่บัวทองใกล้ๆนะจ๊ะ ไม่เหงาไม่เหงานะคะ อันนี้คือหลักมัดกลางวันนะคะ อาจ๊ะเอ <laughs> หนีไหมหนีไหมโอ้ กลางวันนี้คุณบัวทองน่าจะสวยงามนะจ๊ะนี่ ดูสภาพอากาศพื้นที่ น่าจะสวยงามนะจ๊ะนี่แฉะ <laughs> ไม่แดงก็ไม่ไม่แดงก็ดำนะจ๊ะนี่มีสองงานมีสองอย่างให้เลือกนะจ๊ะเอาผิวแม่บัวทองวันนี้นะจ๊ะเอาเพื่อนคุณบัวทองจ้ะ <laughs> เพื่อนแม่บัวทองจ้ะ กี่ตัวเนาะตัวเดียวป่ะจ๊ะ โอ้โห ชอบชอบคุณบัวทองว่าในอากาศอย่างนี้ชอบนะคะนี่ ชอบชอบ สภาพแบบนี้ หลักกลางวันนี้คาดว่าโอ้เดี๋ยวกลางวันจะแอบมาดูนะคะ นะคุณบัวทอง แม่ไม่ต้องห่วงหนูแม่ไม่ต้องห่วงหนูอ่าแม่บัวว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงหนูกลัวว่าหนูจะเหงานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแม่บัวจะเหงามีแม่บัวมีเพื่อนนะคะถ้าร้อนก็มีอาบ <laughs> ถ้าร้อนก็มีน้ำอาบจ้ะนี่จ้ะหาแดดแดดอ่ะอาบแดดนะคะโอ้โห ต้นไผ่นะคะ เบื่อหญ้าเบื่ออ้อยที่คนมาให้ก็มีต้นไผ่จ้ะ มีเพื่อนมีน้ำอาบนะคะ มีเพื่อนอยู่ <laughs> มีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนมีน้ำให้อาบมียาให้กินโอ้ความสุขของฉันนะคะแม่บัวว่าจ้ะ ความสุขของฉันความสุขของฉันจ้ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ นี่จ้ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เออ เดี๋ยวดูตั้งแต่แม่บัวของเรามีอาหาร <laughs> มีผลไม้รอบค่ำนะจ๊ะดูท้อง <laughs> ตัวตึงขึ้นนะจ๊ะ มาตัวตึงขึ้นแล้วนะจ๊ะ ไม่มีร่องไม่มีอะไรโอ้มีกาอีกนู่น อ่าเพื่อนทั้งใน เพื่อนทั้ง บนดินแล้วก็บนฟ้านะจ๊ะเพื่อนบนฟ้านะได้ยินเสียงไหมจ๊ะเจ๊กเจ๊กจ๊กจักนะจ๊ะเพื่อนจ้ะ เพื่อนของคุณบัวทองจ้ะ นะความสุขของฉันนะคะแม่บัวว่าความสุขของฉัน นู่น อายินกินยาฟังคุณครูอบรมนักเรียนนะคะได้ความรู้ซึมซับมาถึงหู อาแม่บัวทองด้วยนะคะ อาได้ยินได้ยินนะคะนี่จ้ะ ฝั่งข้างบนทางนี้เป็นพีระมิดนะคะ อ่ะข้างบนตรงนี้เป็นพีระมิดจ้ะ ตรงนี้ข้างข้างตรงนี้ข้างๆศูนย์คดนะคะนี่จ้ะถ้าแม่บัวทองทำงานเป็นช้างแท็กซี่ก็มามัดตรงนี้ได้นะจ๊ะ คือระหว่างรอมัดไอ้รอคิวนะจ๊ะเราอาจจะมามัดตรงนี้นะคะเอาแยงอะไรไว้ทางนู้นนะคะพอถึงเวลาเราก็มาล้างตัวล้างเนื้อล้างตัวแต่งตัวนะคะแต่งตัวตรงนี้นะจ๊ะให้บัวแม่บัวอาบน้ำตรงนี้แล้วก็ขึ้นใส่แยงไปแท็กซี่รับแขกอย่างนี้ได้นะจ๊ะ จ้ะน่าจะได้นะคะ แม่บัวก็ความสุขของฉันความสุขของฉันนะคะ น้ำก็มีให้ดื่มนะก็มีให้อาบนะจ๊ะ อยู่กลางวันอย่างนี้ร้อนก็ลง เล่นโคลนนะคะ มีโคลนมีน้ำให้เล่น หญ้าก็อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม เบื่อหญ้าเนเปียเบื่ออ้อยก็เล็มไผ่ได้นะคะ เล็มเล็มต้นไผ่ได้ ความสุขในเท่า <laughs> ความรู้ก็มีพร้อมนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นี้ได้ทุกวันนะจ๊ะ ความรู้จ้ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมแม่บัว พี่ม่อนถึงว่า นิสัยดีเรียบร้อยนะคะอ่ะอยู่ใกล้โรงเรียนจ้ะบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนไม่พอนะคะแถมหลักมัดยังอยู่ใกล้โรงเรียนอีกจ้ะ คุณครูอบรมนักเรียนก็ผ่านมาถึงหูแม่บัว พี่ม่อนของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านไม่ต้องแปลกใจค่ะทำไมหนูถึงเป็นคนเรียบร้อย <laughs> รู้ภาษารู้ภาษาจ้ะ ความสุขของฉัน กลางวันมีร่มมีร่มไม้ให้อยู่นะคะมีร่มไม้ให้อยู่มีตมให้เล่นนะคะ ความสุขของฉันความสุขของฉันค่ะแม่บัวว่า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ อ่ะแมงนะจ๊ะแมงเดี๋ยวสักครู่คงจะมีการเล่นดินนะจ๊ะ อ่ะ กินกินกินอิ่มสักครู่ก็คงจะเล่นตมเล่นดินนะคะเล่นตมเล่นดินพลางตัวนะจ๊ะเอาตมเอาโคลนทาตัวนะจ๊ะป้องกันแมลงจ้ะ อ่ะเพื่อนก็มีนะคะนู้นจ้ะเพื่อนข้างหลังนู้นนะจ๊ะ เพื่อนทั้งบนดินทั้งบนฟ้านะจ๊ะ เพื่อนเยอะแยะนะคะแม่บัวว่าจ้ะ ความสุขของฉัน ความสุขในเราจะเท่าแม่บัวทองนะจ๊ะเออ อืม นี่คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ดูจ้ะสุกไม่สุกดูแต่ยืนท่ากินหญ้าก็ทราบนะจ๊ะ อ่าดูแต่ท่ายืนกินหญ้าก็รู้นะจ๊ะว่าสุกขนาดไหน ความสุขของฉันความสุขของฉันจ้ะเออมีนกมาร้องเพลงให้ฟังนะจ๊ะ อาจะเอาเพลงอะไรดูดูจ้ะดูท่ายืนใครยืนยืนยืนท่ายืนกินหญ้านะจ๊ะ สุกมากสุกน้อยอ่าดูดูจ้ะดูท่ายืนกินหญ้าก็รู้ อ่าจ้ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะพามาแอบดูอีกคลิปต่อไปจะพามาแอบดู ตอนบ่ายๆของแม่บัวทองนะคะว่าจะอยู่ยังไงจ้ะเนื้อตัว <laughs> จะขาวสะอาดแบบนี้อยู่ยังยังยังขาวสะอาดอย่างนี้อยู่ไหมนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนจ้ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ